ฟรีเซอร์บอกภารกิจแก่กองกำลังกีนิวให้ค้นหาดราก้อนบอลและจับเบจิต้ากองกำลังกีนิวตรวจสอบสเกาเตอร์ติดตามเบจิต้าพร้อมด้วยแหล่งพลังงานสูงอีกสองแหล่งฟรีเซอร์แจ้งให้ทราบว่าเป็นเพียงผู้อ่อนแอสองคนจากโลก กรูโดจำได้ว่าตอนที่เบจิต้าดูถูกเขาบนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งของฟรีเซอร์เขาเกือบจะโจมตีเบจิต้าแต่ฟรีเซอร์กลับโจมตีเขาจากด้านหลังและหยุดไม่ให้เขาทำมันกรูโดเริ่มลิ้มรสการแก้แค้น ขณะที่กองกำลังกีนิวทำการอุ่นเครื่องตามปกติเพื่อออกเดินทางทำภารกิจให้สำเร็จในขณะเดียวกันนั้นเบจิต้าคุริลินและโกฮังแข่งกับเวลาเพื่อรวบรวมดราก้อนบอลเข้าด้วยกันและทำให้เบจิต้าเป็นอมตะเพื่อที่เขาจะได้ต่อสู้กับกองกำลังกีนิวได้ ในอวกาศโกคูตื่นขึ้นมาแปรงฟันล้างหน้าและแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบใหม่จากนั้นเขาก็รออย่างอดทนเนื่องจากยานของเขาอยู่ห่างจากดาวนาเมกเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ย้อนกลับไปที่นาเมกเบจิต้าคุริลินและโกฮังได้กลับมารวมตัวกับดราก้อนบอลอีกครั้งแต่ความลังเลในนาทีสุดท้ายของคุริลินทำให้กองกำลังกีนิวมาทันเวลาโกฮังแทบจะตกตะลึงด้วยความกลัวเมื่อสังเกตเห็นระดับพลังของทีมและคุริลินตำหนิตัวเองที่ไม่ฟังเบจิต้าในความพยายามที่จะแยกดราก้อนบอลออกจากกันอีกครั้งเบจิต้าก็ขว้างอันที่อยู่ในมือของเขาไปให้ไกลจากกลุ่มอย่างไรก็ตามในเวลาที่โกฮังและคุริลินหันไปตามเส้นทางของลูกบอลบาต้าก็ดึงมันกลับมาแล้ว เมื่อตระหนักว่าไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีเบจิต้าจึงสั่งให้คุริลินทำลายดราก้อนบอลซะ เป็นอีกครั้งที่ความพยายามที่จะหยุดกองกำลังกินิวล้มเหลวเมื่อกรูโดใช้พลังของเขาเพื่อหยุดช่วงเวลานั้นและดึงลูกบอลกลับมา เมื่อเบจิต้าเห็นสิ่งนี้ก็ตระหนักว่าข่าวลือเกี่ยวกับกรูโดนั้นเป็นเรื่องจริง รีคูม จีดบาต้าและกรูโดเล่นเป่ายิงฉุบเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นฝ่ายได้ต่อสู้ ในท้ายที่สุดริคูมเป็นฝ่ายชนะได้ต่อสู้กับเบจิต้าและเป็นกรูโดที่จะเผชิญหน้ากับโกฮังกับคุริลิน เบจิต้าว่าพวกเราจะต้องใช้หัวเพราะการโจมตีโดยตรงจะไม่ได้ผลกับเขาเบจิต้ายอมรับว่าเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์แล้วพวกเขาสามารถใช้ความช่วยเหลือของโกคูได้จริงๆกัปตันกีนิวออกเดินทางพร้อมกับดราก้อนบอลในขณะที่กรูโดคุริลินและโกฮังก้าวขึ้นมาต่อสู้กันคุริลินและโกฮังเร่งพลังเต็มที่ทำให้กองกำลังกีนิวตกตะลึงที่พวกเขาปกปิดพลังไว้ แล้วตอนนี้ก็จบลง ในมังงะโกคูพบชุดใหม่ในกระเป๋าสไตล์ปิกนิกที่เจ้าพิภพส่งมาให้ ในช่วงรำลึกความหลังของกรูโดนั้นเบจิต้าไม่มีหาง